จริงๆคือเอ่อ ไม่ได้หายไปไหนนะครับก็ เอ่อ account โดนแฮ็กบ้าง เอ่อ มือถือพังบ้าง แต่เป็นข้ออ้างใช่ไหมครับ แต่ว่าคิดถึงทุกคนตลอดนะครับแต่ว่าไม่ได้โพสต์อะไรนะครับ แต่ว่าทุกคนอย่าคิดว่าหายไปไหนครับ ก็อยากจะโพสต์ภาพสวยๆเหมือนกันนะครับภาพดีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไม่ค่อยมี <laughs> ก็ อย่าเพิ่งน้อยใจ อืมก็บอกแล้วว่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ทุกคนจะอยู่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ สัญญาไหม อืม <laughs> ก็ ขอบคุณนะครับที่ทุกคนทำให้ผลิตนะครับมีความสุขแล้วก็ มาถึงตรงนี้เลย อันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ต อีกหนึ่งคอนเสิร์ตนะครับที่ได้เจอทุกคนแล้วก็ มีโอกาสได้พูดความในใจนิดหน่อยอะไรนะครับก็ ถ้า ว่างอีกเมื่อไหร่ก็ ไปเชียร์กันได้นะครับเพราะว่าเดือนละครั้ง <laughs> แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า ไปถล่ม เว็บแกรมมี่ พร้อมกัน <laughs> จะได้เจอกันสองครั้งบ้างสามครั้งบ้าง โอเค เพลงของเราที่เราจะต้องร้องกันตลอดเวลานะครับก็ จริงๆว่าไม่อยากจะร้องนะครับหรือเอาอีก แต่สงสารว่าร้อนนะครับเฮ้ยอยู่จะเล่นเพลงอะไร เล่นมันเลย อย่ายากมาก ไม่ต้องกระซิบ กระซิบทำไม เอาขึ้นมาเลยแต่อย่ายากมาก เร็วๆ นึกออกเต้นไปก่อน ทำหน้ามั่นๆ โอ้ เหมือนว่าโลกมันเร็วทั้งที่ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว พวกเราได้พูดคุยกันมากมาย มันไม่ได้ยินอะไรสักอย่างนอกจากเสียงหัวใจ ไม่มีอะไรปากแค่บรรยาย Yeah เป็นแคำว่า ทำให้ฉันฝัน ไป ต่อจากวันนี้ จะได้ไหม และจะมันคงเช่นไร รักนะ รักนะ ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลง เมื่อใจ ไม่มีใครรู้ แต่ที่รู้ ก็คือ อยากจะทำ ไม่มีใคร รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ แต่จะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมาย ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจาง เมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอ อยากจะทำเวลาที่มีให้ ใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ แต่ที่ต้องเจ็บปวดหรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจที่เติมใจให้กัน ต่อไป เจอ เวอร์ไปเวอร์ไป รัก เธอ ต่อ ไป